จังหวัดกำแพงเพชรคุณผู้ชมคะไปในพื้นที่จังหวัดตากกันบ้างอย่างที่เน้นย้ำนะคะ ว่าฝนจะยังคงอยู่กับเราจนถึงสิ้นเดือนนะคะ จังหวัดตากค่ะเขามีพื้นที่เสี่ยงเฝ้าระวังนะคะ ในช่วงวันที่ 24 ถึง 30 สิงหาคม พื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มค่ะ มีที่ไหนกันบ้างคุณผู้ชมคะณตอนนี้เองเนี่ยที่บริเวณชุมชนเมืองนะคะ ก็มีการเกิดน้ำท่วมขังอยู่เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง แล้วก็น้ำระบายไม่ทันนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีอำเภอเมืองตากอำเภอท่าสองยางอำเภอแม่ระมาดอำเภอแม่สอดอำเภอพบพระ แล้วก็อำเภออุ้มผางนะคะ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมรับมือ ตอนนี้ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องโปรดดำเนินการ ติดตามสภาพอากาศ แล้วก็สถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะพื้นที่ที่มีฝนตกสะสมมากกว่า 90 มิลลิเมตรในช่วง 24 ชั่วโมงนะคะ ตลอดและเวลา 24 ชั่วโมงเนี่ย ถ้าเกิน 90 มิลลิเมตร เฝ้าระวังได้เลย แล้วก็พื้นที่จุดเสี่ยงที่เคยเกิดน้ำท่วมอยู่เป็นประจำ หรือว่าพื้นที่ชุมชนเมืองนะคะ ที่เคยเกิดน้ำท่วมขังแล้วก็น้ำระบายไม่ทันค่ะ
การเตรียมความพร้อมนะคะ มีการเตรียมความพร้อมเอาไว้เรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนเรื่องเครื่องมือต่างๆนะคะ แล้วก็เร่งกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำเรียบร้อยแล้ว แผนรับมือกับสถานการณ์น้ำหลากนะคะ พร้อมวางแผนในการบริหารจัดการน้ำให้อย่างเหมาะสม ปรับการบริหารจัดการน้ำในแหล่งกักเก็บน้ำขนาดใหญ่ ขนาดกลาง ขนาดเล็กนะคะ รวมถึงเขื่อนต่างๆ ให้สอดคล้องกับสถานการณ์น้ำในพื้นที่ และประชาสัมพันธ์สถานการณ์น้ำให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้รับทราบอย่างแพร่หลายเพื่อเตรียมความพร้อมนั่นเองนะคะ